มาชมบอนสีสวยๆกันค่ะ ต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าปู่เจ้าสมิงพรายค่ะ ปู่เจ้าสมิงพรายนะคะ เป็นชื่อตัวละครในวรรณกรรมนะคะ เรื่องลีลิธพระลอค่ะ ซึ่ง ปู่เจ้าสมิงพรายเนี่ยเขาเป็นคนที่มีวิชาอาคมแก่กล้านะคะ เป็นฤาษีค่ะ เรามาดูลักษณะของบอนสีปู่เจ้าสมิงพรายกันดีกว่าค่ะ ทรงใบเขานะคะ จะเป็นรูปใบกลมค่ะ พื้นใบเนี่ยเป็นสีแดงอมดำนะคะ แล้วก็มีกระดูกและเส้น สีแดงค่ะ มีหนุนทรายสีเขียวนะคะ ส่วนก้านเขาเนี่ยเป็นก้านสีแดงค้ำค่ะ แล้วก็มีสะพานนะคะ สะพานสีน้ำตาลค่ะ ดูจากลักษณะแล้วเนี่ยเขาสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตรง ใบเขาเนี่ยจะมี เม็ดนะคะ สีขาว สีชมพูนะคะ ลอยอยู่กระจายอยู่ลอยอยู่ทั่วผิวใบเลยค่ะ นี่นะคะสำหรับบอนสีตับพระลอเนี่ยเพื่อนๆน่าจะเคยได้ยินนะคะ เช่น บอนสีไก่แก้วตัวงาม หรือว่าบอนสีหมอสิทธิชัยนะคะ ก็อยู่ในตับพระลอเหมือนกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะฟาร์มคุณแม่เป่งก็นำบอนสีสวยๆมาให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากเห็นต้นไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มากันได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำมาให้ดูนะคะ ส่วนมากเนี่ยที่ฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ เราจะเน้นเก็บเป็นพวกบอนสีเก่านะคะ บอนเก่าบอนโบราณค่ะ ก็เลยไม่ค่อยมีบอนสีตัวอ่าใหม่ๆ ลูกไม้ใหม่ๆเข้าสวนมาเท่าไหร่นะคะ และถ้าหากว่าอยากให้บอนสีสวยนะคะ ใบใหญ่กัดสีชัดก็อย่าลืมใส่มูลไส้เดือนนะคะ บำรุงทุกๆสิบห้าวันค่ะ สำหรับวันนี้ฟาร์มคุณแม่เป่งต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ